เจ้าของแชทงัดหลักฐานยันคุยกับกระติกจริง พร้อมเล่าความลับในวันเกิดเหตุ จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา เนื่องจากอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา จนเป็นเหตุให้เสียชีวิต จนทำให้หลายคนได้ออกมาตั้งข้อสงสัยมากมาย โดยมองว่าเรื่องราวจะค่อนข้างไม่ชอบมาพากล ทำให้ชาวเน็ตลุกฮือตามสืบเรื่องนี้ และคอยจับผิดจับโป๊เพื่อนทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือ โดยหนึ่งในคนที่สงสัยมากที่สุดก็คือกระติกผู้จัดการส่วนตัว เพราะมีพฤติกรรมแปลกๆ รวมถึงให้สัมภาษณ์ไม่เหมือนกันสักครั้ง ไหนจะเรื่องที่บอกแม่แตงโมว่าว่ายน้ำไม่เป็น ทั้งที่จริงๆแล้วว่ายน้ำคล่องมาก ถึงขั้นพาลูกดำน้ำด้วยตนเอง เธอจึงปิดอินสตาแกรมเป็น ไพรเวท และลบหลักฐานเรื่องราวการดำน้ำทิ้ง จนกระทั่งล่าสุดมีแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ก็ได้โพสต์ภาพแชทสนทนา ซึ่งเหมือนว่าเป็นการพูดคุยกับคนที่ชื่อกระติก แต่ไม่แน่ชัดว่าเป็นกระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมหรือไม่ โดยในแชทมีการพูดคุย ผู้ชายคนหนึ่งเหมือนจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ และหลายคนก็โฟกัสกับประโยคสุดท้ายของฝ่ายหญิงที่พิมพ์ว่าหนูพลาดเองที่รับงานแบบนั้น นอกจากนี้ยังมีการพิมพ์อีกว่าเพื่อนบังคับไม่ให้พูดอะไรที่ไม่ตรงกัน และล่าสุดวันที่ ห้า มีนาคมรายการทุบโต๊ะข่าว ได้มีการวิดีโอคอลพูดคุยกับชายคนดังกล่าวที่อ้างว่าได้พูดคุยกับกระติก โดยชายคนนี้ชื่อว่าแจ็คราชาไฮเดอร์ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้งัดหลักฐานทั้งแชทและข้อมูลการโทรศัพท์ รวมถึงสลิปที่โอนเงินไปให้คนที่ชื่อกระติกจำนวนเงิน สามแสน บาท เพื่อช่วยเหลือค่าทนาย พร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีการปลอมแปลงขึ้น พร้อมมีการพูดคุยกับกระติกที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมจริงๆ แต่ทางด้านผู้ประกาศข่าวบอกไว้ว่ายังไม่เชื่อคำพูดของชายคนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะก่อนหน้านี้เคยมีประวัติที่ไม่ดีมาก่อน โดยแจ็คราชาเล่าว่าพูดคุยกับคนที่ชื่อกระติก เธอบอกว่าเรื่องปัสสาวะท้ายเรือเป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมา โดยคลิปสุดท้ายที่ทุกคนเห็นหลังจากคลิปนั้นแตงโมก็รู้ความจริงแล้วว่ากระติกรับงานเอนเตอร์เทนมา ซึ่งรับเงินก้อนมาจากผู้ใหญ่มาแล้ว และผู้ใหญ่ก็รออยู่ที่โรงแรมริมน้ำ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็คงต้องสืบหาความจริงกันต่อไป ว่าสิ่งที่คนคนนี้พูดเป็นเรื่องจริงหรือไม่